นิทานเรื่อง ลูกหนูกับลูกเป็ด ผู้แต่ง อรสุดา จันทวงศ์ ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีลูกหนูตัวหนึ่งมีนิสัยเกเร ชอบรังแกสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า นี่แน่ นี่แน่ วันหนึ่ง ลูกหนูเดินไปเล่นใกล้ๆบ่อน้ำ พบลูกเป็ดตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมไปอย่างช้าๆ เพราะว่ามีขาสั้น ลูกหนูจึงจ้องมองดูลูกเป็ด แล้วเดินไปวนรอบๆตัวลูกเป็ด เห็นหางของลูกเป็ดที่สั้นนิดเดียว ก็หัวเราะชอบใจ ฮ่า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  ลูกเป็ดจึงถามว่าเจ้าหัวเราะอะไร ลูกหนูก็ตอบว่า ก็หัวเราะเจ้านั่นแหละ ทำไมถึงหางสั้นนิดเดียว ช่างน่าขันเหลือเกิน ดูหางฉันสิ ยาวกว่าเจ้ามากนัก พูดจบแล้วลูกหนูก็แกว่งหางไปมา แล้วหัวเราะด้วยเสียงดังอย่างขบขัน ฮ่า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  หางของฉันนี่ยาวจริงๆเลย ลูกเป็ดตอบว่าไม่เห็นจะน่าขันเลย สัตว์ทั้งหลายก็มีหางยาวไม่เท่ากันทั้งนั้นแหละ ดูหางของฉันสิ พูดจบลูกเป็ดก็ส่ายหางให้ลูกหนูดู ดิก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  ลูกหนูเห็นหางเป็ดสั่นดิกดิกส่ายไปส่ายมาก็ตกใจหยุดหัวเราะ ถอยหลังแล้วตกลงไปในบ่อน้ำ ลูกหนูร้องให้ลูกเป็ดช่วย ช่วยด้วย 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 ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย ลูกเป็ดช่วยด้วย ลูกเป็ดบอกลูกหนูว่า ฉันจะช่วยเธอขึ้นมา แต่ต้องสัญญาก่อนนะ ว่าลูกหนูจะเป็นหนูที่ดี ไม่หัวเราะเยาะไม่เยาะเย้ยสัตว์ที่มีหางสั้นกว่า ลูกหนูตอบตกลง ได้เลยได้เลย ฉันจะไม่ทำอีก ลูกเป็ดจึงกระโดดลงไปและว่ายน้ำพร้อมดึงหางลูกหนูขึ้นมาเข้าฝั่ง ลูกหนูขึ้นจากสระน้ำได้แล้วกล่าวขอบคุณลูกเป็ดที่ช่วยไว้ ขอบคุณมากนะเป็ด ขอบคุณมากที่ช่วยเราไว้ ลูกเป็ดบอกว่า เห็นไหมว่าหางยาวๆของลูกหนูน่ะไม่ได้ช่วยอะไรลูกหนูเลย หางยาวหรือหางสั้นก็เหมือนกันนั่นแหละ ฉันมีหางที่สั้นก็ยังช่วยลูกหนูได้เลยนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลูกหนูก็ไม่หัวเราะเยาะสัตว์อื่นๆอีกต่อไป